จ้าสวัสดีจ้าเด็กๆ เดี๋ยวมาต่อกันกับพี่น้ำผึ้งนะคะ คราวนี้เนื่องจากว่าเขาบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะ และปรากฏว่าถ้าเกิดว่าเขาเผาธาตุบางชนิด เช่นพวกไฮโดรเจนนะคะลิเธียมโซเดียมพวกนี้ปรากฏว่าธาตุพวกนี้นะคะ เมื่อเผาแล้วเนี่ยเขาก็ให้สเปกตรัมออกมาได้เหมือนกันนะคะเขาก็ให้สเปกตรัมออกมาได้เหมือนกัน ถ้าให้สเปกตรัมแบบออกมาแบบนี้ลูก แสดงว่าเราจะรู้อะไรคะ รู้ความยาวคลื่นได้ใช่ไหมคะ อันนี้ยาวเท่าไหร่คะประมาณ 410 เนาะ ก็จะเป็นสีม่วงเห็นไหมคะ อันนี้เท่าไหร่ลูก 434 โดยประมาณนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำทะเล สีน้ำเงินเขียวๆนะคะ แล้ว ถัดมาจากนี้ลูกนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำทะเลใช่ไหมคะ ความยาวขึ้นไหมคะ ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ เป็น 480 แล้วก็โดดมาตรงนี้เลยเป็นสีแดงนะคะ ความยาวขึ้นไหมคะ ความยาวขึ้นที่จะสูงมากนะคะ ก็คือสูงกว่าพวกสีม่วงสีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ 656 นะคะ ถามว่าตรงนี้พลังงานเป็นไงคะ ต่ำหรือสูง ตรงนี้พลังงานเป็นไงคะ พลังงาน สูงถูกไหมคะ เพราะว่าความยาวขึ้นต่ำ ตรงนี้พลังงานเป็นไงคะ ความยาว ต่ำใช่ไหมคะ เพราะว่าความยาวคลื่นเนี่ยสูง เข้าใจไหมลูก อย่าลืมอีกความสัมพันธ์นี้นะ H เท่ากับ C ส่วนแลมดาเนี่ย เห็นไหมคะว่าความยาวคลื่นนี่มันสัมพันธ์กันกับพลังงานยังไง โอเคไหมคะ เพราะว่าธาตุแต่ละชนิดก็จะให้เป็นเส้นสเปกตรัมนะคะ ตะกี้เนี่ยแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยแสงสีขาวเป็นแถบมาเลยใช่ไหมคะ เป็นแถบปื๊ดออกมาเลย แต่ว่าถ้าเป็นธาตุเนี่ยเขาจะให้เป็นเส้นนะคะ เราถึงเรียกว่าเส้นสเปกตรัมนั่นเองนะคะ ก็ธาตุแต่ละชนิดก็ให้จำนวนเส้นแล้วก็สีที่แตกต่างกันออกไปนะ เช่นไฮโดรเจนก็ให้สีเส้นนะคะ สีก็ตามนี้ที่พี่พูดไปตะกี้นะคะ ซึ่งก่อนเผาเนี่ย ตรงนี้นะคะเรียกว่าเส้นสเปกตรัมเนาะ ก่อนเผาเนี่ยก็คือธาตุเนี่ยธาตุอย่างธาตุไฮโดรเจนก็จะอยู่ในภาวะที่มีพลังงานต่ำๆถูกไหมคะไฮโดรเจนเนี่ยเขาจะมีอิเล็กตรอนเพียงแค่1ตัวถูกไหมคะเขาก็จะให้ระดับพลังงาน เขาจะมีพลังงานที่ต่ำๆตรงนี้เราเรียกว่าสถานะ พื้นใช่ไหมคะ ground state นะคะ แล้วเมื่อได้รับพลังงานนะคะ อิเล็กตรอนตรงนี้มันก็จะอยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะ สมมุติว่าได้รับพลังงานจำนวนหนึ่งนะคะ ได้รับพลังงานจำนวนหนึ่ง แล้ว อิเล็กตรอนก็จะขึ้นมาอยู่ในระดับพลังงานที่สูงขึ้น เราจะเรียกอะตอมที่อยู่ในสภาวะนี้ว่าสภาวะกระตุ้นหรือสภาวะเร้านะคะ ที่สถานะกระตุ้นเนี่ยอิเล็กตรอนจะไม่เสถียรนะคะ จึงคายพลังงานออกมาเท่ากับที่รับเข้าไปโอเคไหมเหมือนที่พี่พูดเลยเนาะ เพื่อทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมีพลังงานลดลง พลังงานที่ให้ออกมาเนี่ยก็จะออกมาในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็จะแปลออกมาเป็นเส้นสเปกตรัมแบบนี้ได้โอเคไหม เส้นสเปกตรัมแบบนี้ได้ถามว่าพี่ขาแล้วทำไมมันมีตั้ง4เส้นล่ะคะมันมีอิเล็กตรอน4ตัวเหรอคะไม่ใช่ค่ะลูกมันขึ้นอยู่กับว่าอิเล็กตรอนตัวนี้ได้รับพลังงานไปมากเท่าไหร่ถ้าได้รับไม่มากใช่ไหมคะได้รับไม่มากสัก พลังงานไม่เยอะนะคะ ก็จะ ขึ้นไปใน ระดับชั้นที่ไม่สูงมากถูกไหมคะแต่ถ้าได้รับพลังงานเยอะๆเลยเนี่ยก็จะขึ้นไปใน พลังงานที่ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นโอเคไหม อย่างตรงนี้ลูกถ้าได้รับพลังงานมากขึ้นไปอีกก็จะกระโดดมาขนาดนี้นะเวลาคายพลังงานเป็นไงคะก็คายออกมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะแล้วสีล่ะคะสีก็จะเป็นพวกสี โทนม่วงสีแบบนี้นะคะแต่พลังงานต่ำก็จะเป็นพวกสีแดง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เนื่องจากว่าตาเราเนี่ยเรามองไม่เห็นอิเล็กตรอนหรอกเรามองไม่เห็นคลื่นหรอกแต่ว่าเราสามารถแปลออกมาเป็นสเปกตรัมได้นั่นเองโอเคไหมคะพอเรารู้สเปกตรัมตรงนี้เราก็จะรู้ว่ามันยาวเท่าไหร่ถูกไหมคะพอเรารู้ว่ามันยาวเท่าไหร่เราก็จะรู้ว่ามันมีพลังงานเท่าไหร่ถูกไหมคะพอเรารู้ว่ามันมีพลังงานเท่าไหร่เราก็จะรู้ว่ามันอยู่ชั้นไหนถูกไหมถ้าระดับชั้นต่ำๆก็คือพลังงานต่ำอีสูงๆเนี่ยก็คือพลังงานที่ค่อนข้างสูงอิเล็กตรอนถึงออกไปได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะแล้วก็กลับมาที่สถานะพื้น โอเคไหมลูกนี่คือสเปกตรัมเส้นสเปกตรัมของธาตุแต่ละชนิด นะคะ เพราะฉะนั้นจากการศึกษาเส้นสเปกตรัมเนี่ยทำให้โบเนี่ยสรุปได้ว่าเอ้ยที่จริงเนี่ยนะอิเล็กตรอนเนี่ยนะคะเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสเป็นชั้นๆนะคะตามระดับพลังงาน นะคะไอ้พวกที่อยู่ใกล้นิวเคลียสก็จะมีพลังงานต่ำถูกไหมคะไอ้พวกที่อยู่ห่างออกไปก็จะมีระดับพลังงานสูงนะคะเช่นมันจะเคลื่อนที่เป็นชั้นๆแบบนี้ใช่ไหมคะ พวกที่มีพลังงานต่ำก็จะอยู่ตรงนี้พวกที่มีพลังงานสูงไกลๆออกไปอีกก็จะมีพลังงานที่สูงมากขึ้นแต่ว่าเขาจะเคลื่อนที่เป็นชั้นๆโดยนะคะ อิเล็กตรอนที่อยู่ใกล้ใกล้มากที่สุดเนี่ย นับเป็นชั้นที่1นะคะ นับเป็นชั้นที่1นะคะเหมือนตึกอะลูกเหมือนชั้นที่1เนี่ยก็คือ n เท่ากับ1 n เท่ากับ1หรือบางทีเขาจะใช้สัญลักษณ์เรียกเป็น k ชั้นที่2ค่ะตึกชั้นที่2ก็จะเป็น n เท่ากับ2ใช้สัญลักษณ์เป็น l n เท่ากับ3นะคะใช้สัญลักษณ์เป็น ก็แล้วแต่นะลูก n เท่ากับ1 2 3หรือว่าจะเรียกเป็น k l m n o p ตามสบายเลยนะคะแต่ถ้าเป็นพี่พี่จะชอบ n เท่ากับ1 2 3มากกว่าเพราะว่าอีตัว n ตรงนี้มันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการบอกจำนวนอิเล็กตรอนแต่ละชั้นได้ก็แล้วแต่หนูนะคะแต่ขอให้เข้าใจตรงกันว่าไอเนี่ยมันเรียกได้ เป็นn เท่ากับ1ก็ได้หรือ k ก็ได้แล้วแต่นะคะ นี่คือสิ่งที่โบศึกษาได้ทีนี้เขาก็เลยมาเสนอเป็นแบบจำลอง โอ้โหศึกษามาตั้งเยอะนะคะเพิ่งมาเสนอเป็นแบบจำลองของตัวเองนะคะเป็นแบบจำลองที่4นะคะคือแบบจำลองของโบนั่นเองนะคะก็คือ ดูตามนะลูกโปรตอนเนี่ยจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะโปรตอนเนี่ยจะอยู่กับนิวตรอนตรงกลางตรงนี้เขาไม่ได้แตะแล้วเขาจะมาดูที่อิเล็กตรอนซึ่งปรากฏว่าอิเล็กตรอนเนี่ยสามารถเคลื่อนที่เป็นระดับชั้นพลังงานได้โอเคไหมคะ ชั้นที่อยู่ใกล้นิวเคลียสเนี่ยชั้นที่1จะมีพลังงานต่ำชั้นถัดไปจะมีพลังงานสูงนี่คือแบบจำลองอะตอมของ โบนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าวิดีโอนี้เนี่ยพี่เน้นพื้นฐานเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะพูดค่อนข้างเยอะแล้วแบบฝึกหัดก็คือจะมีแบบฝึกหัดนะลูกแต่ว่าไม่ใช่การเน้นทำข้อสอบมากเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำวิดีโอที่เป็นการพาทำข้อสอบยากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ก็คือเอา concept ไปก่อนนะคะพื้นฐานไปก่อนถ้าเราเข้าใจพื้นฐานเราก็สามารถที่จะนำไป apply กับโจทย์ที่มันยากขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มาช่วยพี่ทำแบบฝึกหัดอันนี้หน่อยเร็วมา แบบฝึกหัดนี้นะคะก็คือให้หนูลองจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กันตอนนี้ได้แบบจำลองไป4คนแล้วใช่ไหมคะดอนตันทอมสันรัตเทอร์ฟอร์ดแล้วก็โบนมาช่วยพี่จับคู่นิดนึงเอาหมายเลขมาเติมก็ได้ตรงนี้แบบจำลองนี้คือของใครคะคือของทอมอะไรคะ ทอมมี่ไม่ใช่นะทอมสันนะคะ number 2 แล้วแบบกลมๆแบบนี้ค่ะ กลมๆแบบเนี้ยกลมๆตันๆเหมือนหุ่นใครคะเหมือนหุ่นพี่นี่แหละนะคะ ก็เป็นแบบจำลองของใครคะของดอนตัน number 1 นะคะ แล้วแบบจำลองแบบนี้คะมีโปรตอนอยู่ตรงกลางแล้วมีระดับชั้นอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นระดับชั้นพลังงานคะ K L M เห็นไหมตรงนี้ไหม เป็นของใครคะของโบใช่ไหมคะ number 4 อันนี้เป็นแบบจำลองของใครคะที่ข้างตรงกลางเนี่ยมีนิวเคลียสแล้วก็มีโปรตอนกับนิวตรอนอยู่ด้วยกันอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบของใครลูกของรัตเทอร์ฟอร์ดนะคะ แล้วอันนี้แบบจำลองของใครไม่ใช่นะคะเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์คนไหนใช้ศึกษาเพื่อศึกษาถึงแบบจำลองของอะตอมคะอันนี้คือหลอดอะไรนะ หลอดแคโทดใช่ไหมใครเป็นคนศึกษาหลอดแคโทดเพื่อที่จะอธิบายเพื่อที่จะนำไปสร้างแบบจำลองอะตอมคะ ทอมสันถูกไหมคะทอมสัน ถูกไหมคะ เอาแล้วอันนี้ล่ะของใครลูกยิงอนุภาคแอลฟานะคะไปยังแผ่นทองคำบางๆแล้วปรากฏว่า pattern ที่อนุภาคแอลฟาออกมาเนี่ยมันเป็น3 pattern ก็คือส่วนมากผ่านไปได้บางส่วนเลี้ยวเบนส่วนน้อยหักอย่างนี้นี่ของใครคะที่เป็นใครเป็นคนศึกษาคะรัตเทอร์ฟอร์ดถูกไหม ปึ๊บปึ๊บแต่ถ้าพี่เพิ่ม คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าเพิ่มสเปกตรัมเนี่ยใครจะเป็นคนศึกษาอันนี้คะ ของโบใช่ไหมคะโอเคไหม เนาะ get เนาะ ทีนี้ หมดยังเอ่ย ทีนี้ข้อ2 ข้อ2เนี่ยจงหาจำนวนอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนของสัญลักษณ์นิวเคลียร์พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยข้างบนคือเลขอะไรนะข้างล่างคือเลขอะไรนะเลขมวลถูกไหมคะข้างล่างล่ะลูกเลขอะตอม เลขอะตอมบอกอะไรบอกโปรตอนเลขมวลบอกอะไรบอกโปรตอนบวกนิวตรอนโอเคปะดูแค่นี้จบ อันนี้อิเล็กตรอนเท่าไหร่คะ 11โปรตอนเท่าไหร่ลูก11ถูกไหมคะ นิวตรอนล่ะลูกก็เป็น23ลบ11ถูกไหมเหลือเท่าไหร่เหลือ12อันนี้ล่ะลูกถ้าเป็นแบบนี้เขาเสียหรือรับอิเล็กตรอนคะ เสียอิเล็กตรอนถูกไหมเสียไปกี่ตัว3ตัว ก็เลยเป็นบวกเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนต้องเป็น13ลบ3เท่ากับ10โปรตอนก็คือตรงนี้เลยโอเคไหมคะ13นิวตรอนล่ะลูกก็คือ27ใช่ไหมคะก็ลบ13เท่ากับเท่าไหร่คะ14ง่ายไหมง่ายมากเนาะแล้วอันนี้ล่ะคะเสียหรือรับคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกรับ กี่ตัวคะ3ตัวเห็นไหมคะลบ3อิเล็กตรอนก็เลยเป็น7บวก3เท่ากับ10บวกเข้าไปเพราะว่าเขารับเพิ่มบวกเข้าไป โปรตอน7นิวตรอนละลูก14ลบ7 14ลบ7เท่ากับ7โอเคง่ายไหมคะง่ายมากเลยทีนี้เรามาดูอันนี้เป็นเส้นสเปกตรัม สีแดงนะคะของโพแทสเซียมมีความถี่เท่านี้จะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ เขาบอกอะไรมาเขาบอกอะไรมาคะเขาบอกนิวหาอะไรคะความยาวคลื่นความยาวคลื่นในหน่วยเมตรนะจ๊ะ ทีนี้แล้วเราต้องคิดถึงความสัมพันธ์ไหนกันนะคะเราถึงจะทำข้อนี้ได้ มันมีความสัมพันธ์หลายอย่างเลยแล้วแต่หนูจะเลือกใช้นะ e เท่ากับ h nu ซึ่ง nu เท่ากับ c ส่วน lambda จะเขียนได้ว่าเป็น e เท่ากับ hc ส่วน lambda หนูจะใช้ความสัมพันธ์ไหนลูก1 2 3 2ใช่ไหมคะ จาก นิวเท่ากับ c ส่วน lambda เขาต้องการหาอะไรหา lambda ใช่ไหมคะ lambda ก็จะเท่ากับ c ส่วน b ถูกไหมคะพี่เขียนเลยนะ c เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะลืมยัง c เท่ากับเท่าไหร่นะลูกลืมหรือยัง ความเร็วของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในสุญญากาศ c เท่ากับ 3.0 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรต่อวินาที โอเค 3.0 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตร ต่อวินาที ข้างล่างล่ะลูกก็คือ 3.91 ก็คือนิวใช่ไหมย้ายสลับกัน คูณ 10 ยกกำลัง 8 ต่อวินาทีตัดกันได้ไหมตัดกันได้เพราะฉะนั้นคำตอบของหนูก็คือ 0.76 เมตร โหง่ายมากแค่จำสูตรได้ทำได้นะคะ ทีนี้ข้อต่อไปดูซิพี่ให้เวลาทำ2 วินาที นะคะ เส้นสเปกตรัมเส้นหนึ่งของธาตุซีเซียม ธาตุซี มีความยาวขึ้นเขาบอกอะไรมาคะแบบนี้บอกแลมดาปรากฏ ถ้าความยาวคลื่นแค่เนี้ยปรากฏเป็นเส้นสีใด นะคะ แล้วก็ความถี่สเปกตรัมเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ความถี่ก็หานิวใช่ไหมคะ ถ้ามันความถี่ขนาดนี้มันควรเป็นสีโทนทางไหนคะ สีม่วงสีฟ้าไหมหรือจะเป็นสีแดงไหมทีนี้ให้หนูลองกลับไปดูนะคะเทียบสีม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองเขียวเหลืองแสดแดงอะ เทียบ table นั้นอะ4 5 6ใช่ไหมเดี๋ยวพี่พากลับไปดู4 5 6 table เนี้ย ถ้าเป็น4 5 6เนี่ยมันควรอยู่สีไหนลูกมันควรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเป็นสีอะไรคะสีครามหรือสีน้ำเงินหรือหนูจะเขียนสีฟ้าก็ได้แล้วแต่โอเคไหมคะมันควรที่จะเป็นสีโทนนี้มันต้องไม่ใช่สีแดงแน่นอนถูกไหมลูก ก็เขียนไปเลยว่า สีฟ้าค่ะ สีฟ้าค่ะ เป็นสีใดก็สีฟ้า แล้ว เขาต้องการให้หาอะไรลูกหานิวรู้อะไรเนี่ยโหเหมือนเดิมเลย c เท่ากับนิวเท่ากับ c ส่วนแลมดา c เท่ากับ 3.0 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรต่อวินาที เห็นไหมถ้าหนูจำได้นี่คือชีวิตจะง่ายขึ้นมากแต่ถ้าหนูจำไม่ได้โดยส่วนมากแล้วข้อสอบเขาจะกำหนดมาให้อยู่แล้วนะคะเพราะว่า เพื่อความสะดวกแล้วเพื่อ ตัวเลขที่บางทีอาจจะคนบางคนอาจจะใช้ปัดบางคนอาจจะไม่ใช้ปัดอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะ กำหนดตัวเลขมาให้นะคะ4 5 6อันนี้มันเป็นนาโนเมตรต้องทำให้เป็นเมตรก่อนถูกไหมลูกมันถึงจะตัดกันได้ ก็คูณ10ยกกำลังลบ9ใช่ไหมคะจากนาโนเมตรก็จะเป็นเมตรถูกไหมคะก็จะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ได้คำตอบว่านิวเนี่ยเท่ากับ ให้เวลาคิดเลข 5.6.57 คูณ 10 ยกกำลัง 14 หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นอะไรคะความถี่รอบต่อวินาที โอเคง่ายไหมคะทีนี้เรามาดูข้อนี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีความถี่บอกนิวมาจะมีพลังงานเท่าไหร่ในหน่วยจูลนะคะซึ่งนิวเนี่ย อาจจะเป็นหน่วยรอบต่อวินาทีก็ได้หรือจะเป็นเฮิร์ตก็ได้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเราอาจจะมองว่ามันเป็นรอบต่อวินาทีก็ได้โอเคไหมคะ เขาต้องการให้หาพลังงานใช่ไหมคะแล้วให้นิวมาเอ๊ะแล้วความสัมพันธ์ไหนหน้าที่มันมีทั้ง E แล้วก็มีทั้งนิวมันก็คือ h nu ใช่ไหมคะ แล้วก็แทนค่าลงไปเลยจำค่าคงที่ของพังได้ไหม h เท่ากับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบเท่าไหร่ลูก 34 จูลวินาที ถ้าจำได้คือชีวิตง่ายมากนะคะ h แล้วทีนี้ก็แทนค่าลงไปเลย ก็จะได้เป็น 626 คูณ 10 ยกกำลังลบ34 จูลวินาที คูณด้วยนิวเท่ากับเท่าไหร่คะที่เขาให้มา 8.5 คูณ 10 ยกกำลัง 4 รอบต่อวินาทีตัดกันได้ไหมลูก ตัดกันได้ สังเกตว่าทุกครั้งที่พี่เขียนเนี่ยพี่จะเขียนหน่วยเข้าไปด้วยเพื่ออะไรคะ เพื่อความง่ายว่าเอ๊ะเราคำตอบเราเนี่ยมันจะ เป็นหน่วยไหนนะคะ มันจะเป็นหน่วยไหน โทษทีลูกตะกี้พี่ เขียนต่อเลยนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น e เท่ากับ 5.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 29 จูล โอเค ได้คำตอบแล้ว ง่ายไหมลูก ง่ายมาก เพียงแค่หนูจำสมการนั้นให้ได้นะคะ ข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 เนี่ย เขาถามว่าทำไม ไฮโดรเจนเนี่ยนะคะ ทั้งที่เขามีโปรตอนแค่1ตัวถูกไหมคะ จึงมีสเปกตรัมได้หลายเส้น ทั้งที่มีอิเล็กตรอนเพียง1ตัว ถูกไหมคะอิเล็กตรอน1ตัว โปรตอน1ตัว เพราะว่าได้รับเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันมีอิเล็กตรอนตัวเดียวก็จริง แต่ว่ามันได้รับ ปริมาณ พลังงาน แตกต่างกัน โอเคไหม ถ้าได้รับไม่มากนะ ก็จะขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นสีหนึ่ง ถ้าได้รับมากขึ้นก็จะปล่อยขึ้นไปอีก ก็จะขึ้นไปอยู่ชั้นสูงๆแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นอีกสีหนึ่ง คิดออกไหมลูก แตกต่างกัน เนี่ยค่ะ สมมุติเป็นแบบเนี้ย จะเป็นชั้นใช่ไหม อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้รับพลังงานจำนวนหนึ่ง ก็จะ ขึ้นไปอยู่ตรงนี้แล้วก็ปล่อยออกมา ซึ่งพลังงานไม่มากนี่จะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ เห็นเป็นสีแดง ถ้าถัดขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็ปล่อยลงมาอีก ที่หนูเห็นเนี่ย มันจะเป็นสีครามถูกไหมคะ สีน้ำเงินอะสีน้ำทะเล แต่ถ้า มันขึ้นไปอีกค่ะ อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นไปอีก พลังงานที่สูงขึ้นไปอีกเนี่ยค่ะ เวลาปล่อยออกมาเนี่ย มันจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าพลังงานสูงๆไปอีก ก็จะปล่อยเป็นสีม่วง ถามว่าพี่ขามันมีขึ้นไปอีกไหม มันมีลูก มันมี ก็คือพลังงานเนี่ย มันถ้าเราให้ไปเยอะเท่าไหร่ ก็คืออิเล็กตรอนมันขึ้นไปได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพลังงานที่เราให้ไปเท่าไหร่มัน พลังงานที่เราจะให้อ่ะ เราให้มันได้เท่าไหร่กัน โอเคไหม ไปจนถึง infinity เลยนะคะ ทีนี้พอเรามาดูแถบสเปกตรัมเนี่ย เราก็จะเห็นว่านี่เป็นสีแดงนะ ปล่อยออกมานะ อันนี้เป็นสีม่วง สีน้ำทะเลนะ อันนี้สีน้ำเงินนะ สีม่วงนะ เห็นไหมลูก ตั้งแต่ตรงเนี้ยคือสีแดงนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้คือสีแดง พลังงานที่จะต่ำที่สุด แล้วก็สูงขึ้นมา สูงขึ้นมา สูงขึ้นมา พี่ขามันมีอีกไหม มีลูก มี แต่ตาเรามัน detect ไม่ได้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ว่าทำไม โปรตอนเนี่ยนะ ไฮโดรเจนเนี่ยนะ มี1อิเล็กตรอน แต่ทำไมมีได้หลายเส้นจังเลย ก็เพราะว่ามันได้รับพลังงานที่แตกต่างกัน โอเค get ป่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้หนูได้แบบจำลองไปกี่แบบแล้วนะลูก กี่แบบแล้วคะ4แบบใช่ไหมคะ ก็คือแบบจำลองของดอนตัน ทอมสัน รัตเทอร์ฟอร์ด แล้วก็โบ โอเคไหมคะ ทีนี้เรามาดูแบบจำลองของคนที่5 ซึ่งเป็นแบบจำลองที่เราใช้ในปัจจุบัน โอเคไหมคะ ทำไมมันเป็นชื่อแบบกลุ่มหมอกล่ะคะพี่ เพราะว่ามันเกิดจากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์3คนด้วยกันนะคะ3คนด้วยกันมันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งศึกษาเหมือนคนที่แล้วแล้วค่ะทำไมถึงไม่เรียกว่าแบบจำลองของคนใดคนหนึ่งไปเลย เพราะว่าอันนี้นะคะเขาศึกษาจาก โอเคนะคะ แบบจำลองที่5นะคะก็คือแบบจำลองแบบกลุ่มหมอกนะคะ ซึ่งเกิดจากนักวิทยาศาสตร์3ท่านด้วยกันนะคะ ก็คือเดอบอยไฮเซนเบิร์กแล้วก็ชเรดิงเกอร์เดี๋ยวพี่จะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ทั้ง3ท่านนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นแบบจำลอง ที่ได้มาจากวิทยาศาสตร์3คน แล้วก็ที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ ก็คือชื่อแบบจำลองเนี่ยมัน make sense เลยใช่ไหมคะว่าแบบจำลองแบบกลุ่มหมอก กลุ่มหมอกเป็นยังไงคะ มันก็อยู่แบบ freedom ถูกไหมมันไม่ได้ถูก fix ว่าเอออิเล็กตรอนตัวนี้คุณต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแบบจำลองของแบบจำลองกลุ่มหมอกเนี่ยก็เลยพูดถึงธรรมชาติของอิเล็กตรอนว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วตลอดเวลา มันเหมือนกับการวิ่งรอบสนามอะค่ะ การวิ่งรอบสนามสมมุติเป็นวิ่งรอบสนามฟุตบอลเนี่ย มันบอกได้ไหมว่าเอาอิเล็กตรอนเธอตัวนี้น่ะเธอต้องวิ่งห่างฉันระยะทางเท่านี้ตลอดเวลานะแล้วฉันก็จะวิ่งห่างเธอเท่านี้ตลอดเวลาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ได้เร็วแล้วก็เป็น freedom เป็นอิสระมากนะคะมันก็จะมีบางช่วงที่อิเล็กตรอนมากองกันและบางช่วงที่อิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งห่างออกจากกันนะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าอิเล็กตรอนมันมากองกันอยู่แบบนี้มันจะเกิด กลุ่มหมอกอิเล็กตรอนขึ้นนะคะซึ่งก็จะพบว่าโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียสเนี่ยมันมีไม่เท่ากันบริเวณที่มีกลุ่มหมอกหนาทึบเนี่ยก็คือบริเวณที่จะสามารถพบอิเล็กตรอนได้มากกว่าบริเวณที่มีกลุ่มหมอกบางๆ โอเคไหมคะไอ้จุดๆเนี่ยแทนโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนนะลูกโอเคไหมแทนโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนนะคะ นี่คือแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก เดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเพราะว่าพี่จะวิดีโอต่อไปพี่จะพูดถึงการจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอมคราวนี้เราจะมาดูว่าโอเคในอะตอมเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่ามีโปรตอน อยู่กับนิวตรอนนะอยู่ในนิวเคลียสแล้วก็มีอิเล็กตรอนนะคะอยู่เป็นชั้นๆต่อไปเราจะมาดูว่าอิเล็กตรอนแต่ละชั้นน่ะมันอยู่ได้กี่ตัวนะคะแล้วมันอยู่ลักษณะไหนกันนะคะเดี๋ยววิดีโอนี้พอแค่นี้ก่อนนะลูกนะ